สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตใหม่นะครับสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับ กับรถแทรกเตอร์ ขนาดไซส์ 40 แรงม้านั่นเองนะครับผมตัวนี้นะฮะ L4018 SP นะครับเป็นระบบ kit ด้วยนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับลูกค้าแต่มีมือสองแล้วนะครับคันนี้จะเป็นรถกึ่งไร่กึ่งนานะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะเพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองที่กำแพงเพชรนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกันในช่องทาง Facebook TikTok แล้วก็ YouTube นะครับ อันนี้เรานำเสนอกับ 4018 SP รถปี 64 นะครับเป็นระบบ kit ด้วยนะครับโอ้โหรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ยังเป็นรถใหม่ที่ศูนย์เนาะชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้224 ชั่วโมงครับโอ้โหใช้งานน้อยครับรอยถลอกก็มีบ้างเล็กน้อย ลงน้ำบ้างก็มีนะครับกระทะสีเดิมๆนะครับ ยางดี4เส้นนะครับเป็นโอตานิทั้ง4เส้น ชุดใบมีดด้านหน้านะครับ ยังเต็มๆอยู่เลยนะครับ คันนี้นะครับ รถจดทะเบียนปี64นะครับผมเป็นรถกึ่งไร่กึ่งนาเนาะคันนี้ใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับเป็นโรตารี่ขนาด1เมตร65เซนนะครับ1เมตร65นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 485,000 บาทนะครับ 485,000 บาทกับ 4018 SP ระบบ kit นะครับรถจดทะเบียนปี64 485,000 ครับนี่ดูด้านท้ายครับนี่ครับ มีคราบสนิมน้ำนะครับให้ดูนะแต่ก็ยังเดิมอยู่นะไม่มีเปลี่ยนซีลนะไม่มีรอยสีกาวยังเดิมอยู่ ซีลสองข้างไม่รั่วนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ อันนี้ช่องเสียบ USB เอ้ยช่องเสียบ ที่ชาร์จก็ยังมีนะครับเป็นรุ่น 40 SP เติม B20 ก็ได้นะครับ 485,000 ครับใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับ 1.6 เมตรนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดใครต้องการอยากได้ 4018 ราคาประหยัดประหยัดนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับ ว้า ขับเคลื่อน4ล้อนะครับลูกค้า วับ ใช้งานได้ปกติครับ 485,000 บาทนะครับ L4018SP นะครับรุ่นระบบคิด รถทะเบียนปี 64 นะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่ 485,000 บาท สนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 087-522-3883 095-339-988 นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์ เปิดทำการทุกวันนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ